ก็กลับมาแล้วนะครับ ผู้กล้าฮิวสายหลบหลีกตอนที่ หนึ่งจุดสอง มาเรามาเริ่มกันเลย ยินดีต้อนรับผู้กล้าทั้งหลาย มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม แต่ว่าพระราชาก็ได้พูดขึ้นนะครับว่า เราคือพระราชาแห่งอาณาจักรโจเซฟโรพิสนะและอาณาจักรของเราพิสนัสกำลังประสบปัญหา เพราะอยู่ใกล้ทวีปปีศาจราชาก็ได้พูดขึ้นอีกว่า เพราะฉะนั้นเหล่าผู้กล้าช่วยปราบราชาปีศาจให้เราที พระเอกก็ได้นึกขึ้นในใจว่า อืม เขาดูเหมือนเป็นคนงี่เง่า และดูจากท่าทางที่พูดปัญหานั้นมันก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีผลกระทบมากขนาดนั้นซะด้วยสิ ได้โปรดให้กระผมอธิบายทุกท่านเอง แต่ก่อนหน้านั้นขอทราบชื่อทุกท่านก่อนครับ ผมซากุไร ฉันทานาชิค่ะ ผมวาตานาเบะ ในที่สุดความฝันของเราในการอัญเชิญผู้กล้ามาก็เป็นจริง ท่านผู้กล้าทั้งหลาย เราเชื่อว่าพวกท่านมีทักษะกายภาพที่จะพัฒนาได้มากกว่าคนทั่วไป เหมือนกับที่ราชาได้พูดไปแล้ว อาณาจักรของเรานั้นอยู่ติดกับทวีปปีศาจที่มีปีศาจอาศัยอยู่ และนั่นแหละเหตุผลว่าทำไมเราต้องการพวกท่าน ท่านผู้กล้า จงแข็งแกร่งขึ้นเร็วๆ และไปจำกัดราชาปีศาจให้พวกเราด้วยเถิด พระเอกก็ได้คิดในใจ นี่คิดว่าฉันโง่เหรอ โชคดีจังที่สองคนนั้นไม่ใช่ประเภทเลือดร้อนที่จะเออออกับพระราชา ดีละ ถ้าอย่างนั้นท่านผู้กล้าโปรดนำแผ่นแสดงค่า status ออกมาด้วยครับ เราจะได้ยืนยันความสามารถของพวกท่านได้ ทั้งสามคนก็ถึงกับงงกันเลยทีเดียว อ้าว ไม่เคยเห็นแผ่นแสดงค่า stat มาก่อนงั้นเหรอครับ แสดง status แค่ร่ายคาถาที่ถูกต้อง พวกท่านก็จะสามารถเห็น status ปัจจุบันได้ สามคนก็คิดขึ้นในใจว่ามีบางอย่างออกมาด้วย พระเอกก็ได้คิดขึ้นในใจว่า งั้นโลกนี้ก็คล้ายกับเกมสินะ เลือดของเกมเมอร์ในตัวฉันมันชักร้อนขึ้นมาแล้วสิ พระเอกก็ได้พูดว่า แสดง status โอ้ อีกสองคนก็ลองทำตามดู แสดง status แสดง status พระเอกก็ได้คิดขึ้นในใจว่า เฮ้ อาชีพสาย support งั้นเหรอ ชื่อฮิโรคิซากุไร เลเวลหนึ่ง อาชีพนักบวช พลังโจมตีหนึ่ง พลังป้องกันหนึ่ง ความแม่นยำหนึ่ง พลังเวทหนึ่ง เวทฟื้นฟูหนึ่งร้อย การหลบหลีกหนึ่ง skill การเข้าใจภาษา passive Heal Regenerate ก็ได้คิดขึ้นในใจอีกว่ามันเป็น status ที่ไม่ balance เลยนะเนี่ย พระเอกก็ได้พูดในใจว่าฉันมีสาม skill สินะ เข้าใจภาษา นี่คงเป็น skill ที่ทำให้ฉันสามารถคุยกับคนอื่นได้แม้จะอยู่ต่างโลกสินะ นอกจากนั้นฉันก็มี Heal และก็ Regenerate จริงๆแล้วทั้งสอง skill นี้มีประโยชน์มากเลยสิมากเลยนะ และแล้วฉันก็มีอาชีพเป็นนักบวชด้วย งั้นหมายความว่าฉันเป็น healer สินะ Healer งั้นเหรอ ช่างเป็นอาชีพที่หายากอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วมันเป็นอาชีพขั้นสูงของ healer เรียกว่านักบวช แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือ มันสามารถรักษาแผลได้ทุกประเภท ไม่ว่าแผลจะหนักขนาดไหน อ๋อ งั้นเหรอ เราพูดว่า healer ออกไปเพราะความเคยชิน แต่ถ้าเกิดว่า healer เป็นอาชีพเริ่มต้นของโลกนี้ พูดว่า healer ไปก่อนคงไม่เป็นไร เออ ของฉันเป็นจอมขมังเวทค่ะ โอ้ สุดยอดไปเลย มันสูงของจอมเวท บอกว่าอาชีพผมเป็นผู้กล้านะครับ โอ้ ท่านวัตานาเบะ เป็นผู้กล้าจริงๆ เป็นผู้กล้าจริงๆเหรอเนี่ย ผู้กล้างั้นเหรอ น่าสงสารจังเลย เหมือนได้ดาบสองคมเลย แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วหมอนี่ก็เหมาะจะเป็นผู้กล้าที่สุดในพวกเราสามคนแล้วแหละ โอ้ และอีกอย่างหนึ่งพวกท่านสามารถเพิ่ม stat point ได้ตามที่ต้องการโดยเพิ่มเลเวล และนำไปเพิ่มความสามารถแต่ละอย่างได้ ได้โปรดอย่าลืมสิ่งนี้นะครับ เอ๋ เพิ่มได้ตามใจได้ตามที่ต้องการเลยงั้นเหรอ เหมือนวาตานาเบะคุงจะไม่ค่อยคุ้นกับเกมสินะ งั้นผมสามารถเอา stat point ห้าสิบไปใช้ได้งั้นเหรอ ผมไม่รู้เลยว่าควรเอาไปอัพอะไรดี โอ้พระเจ้า พวกท่านมี stat point ด้วยงั้นเหรอ มันต้องเป็นของขวัญจากพระเจ้าแน่เลย ก็พวกท่านเป็นผู้กล้านี่นา จริงๆแล้วพวกท่านจำเป็นต้องอัพเลเวลก่อนถึงจะได้ stat point อ๋อ เป็นแบบดั้งเดิมสินะ งั้นก่อนอื่นขอโทษนะครับ ความสามารถเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เหรอครับ อืม ปกติแล้วความสามารถหลักของอาชีพนั้น ในตอนแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ และถ้าความสามารถเพิ่มไปจนมากกว่า ห้าสิบ ท่านจะแข็งแกร่งมากๆ จนไม่มีใครมาคัดค้านที่ท่านจะเรียกตัวเองว่าเป็นปรมาจารย์ระดับแนวหน้าเลย งั้นเหรอ ถ้าเกิด ห้าสิบ เป็นปรมาจารย์แล้ว แล้วฉันที่มีเวทฟื้นฟู หนึ่งร้อย จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนี่ย มันมีโอกาสมากที่แค่นี้ก็พอแล้ว แต่เรายังมั่น มั่นใจไม่ได้เพราะยังไม่ได้ลองมัน หืม ลองงั้นเหรอ ใช่แล้ว แผลเป็นเก่าของฉัน มันเป็นแผลที่ฉันได้เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนเป็นเด็ก ฉันรำคาญมันมากเพราะมันทำให้เราใส่เสื้อแขนสั้นในหน้าร้อนไม่ได้เลย เป็นจุดที่เหมาะจะใช้สกิลนี้จริงๆ ฮิว มันอุ่นๆแฮะ หืม มันหายไปแล้ว สุดยอดไปเลย ไม่ใช่แค่แผลสด แต่ยังเป็นแผล แต่แผลเก่าก็ยังรักษาได้ ฉันเดาว่าคงไม่ต้องสงสัยในความสามารถด้านการรักษาของตัวเองแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นฉันควรเอา stat point ไปลงกับอะไรดีล่ะ สิ่งที่ปกติแล้วพวก healer ต้องการคือ อย่างแรกคือห้ามตาย อย่างที่สองคือยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้อง แล้วก็อย่างสุดท้ายมีความสามารถในด้านการรักษาที่ดีเยี่ยม คิดว่าปกติแล้วพวก healer น่าจะเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองจะได้ไม่ตายง่ายๆ ฉันหมายความว่ามันไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่าการที่ healer โดนปีศาจโจมตีเป็นคนแรกแล้วตายก่อนเพื่อน แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันก็น่าเบื่อแย่สิ แน่นอนว่าพลังป้องกันมันก็สำคัญแต่เราก็ยังคงได้รับความเสียหายจากการโจมตีของศัตรูอยู่บ้าง และในท้ายที่สุดเราก็จะไม่มีมานาไม่พอถ้าจะต้องฮีลและทั้งเพื่อนและก็ตัวเองด้วย แล้วต้องทำแบบไหนถึงจะถูกงั้นเหรอ ก็แค่หลบให้ได้ทุกอย่างก็พอนี่นา จะได้มีสมาธิกับการ support เพื่อนมากขึ้น ถ้าไม่โดนโจมตีง่ายใช่ไหมล่ะ มันอาจจะดู มันอาจจะฟังดูแปลกแค่แต่นั่นคือ healer ในอุดมคติของฉัน และยิ่งเพื่อนของฉันชนะศัตรูได้เร็วแค่ไหนพวกเราก็ยิ่งพัฒนาได้เร็วเท่านั้น คุณซากุไรใช้ stat point เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้ว ฉันลง point ทั้งหมดไปกับการหลบบีหลบหลีกหมดเลยน่ะ อะไรนะ นี่ท่านซากุไรลง point ทั้งหมดกับการหลบหลีกจริงงั้นเหรอ ถ้าเขาเป็นฮีลเลอร์ เขาก็ควรลงไว้กับทั้งหมดกับเวทฟื้นฟูสิ เขามันไร้ประโยชน์ เขามันไร้ประโยชน์จริงๆ ไอ้โง่เอ๊ย ยังไม่ ไอ้โง่เอ๊ย แกยังไม่สามารถรักษาแม้แต่รอยขีดข่วนนี่เลยด้วยซ้ำ แกก็ต้องเป็นได้แค่ตัวถ่วงอีกสองคน ทำไมแกถึงไม่คิดจะปรึกษาข้าก่อนจะทำอะไรมั่วๆ เอ๋ ฉันคิดเวท ฉันคิดว่าเวทฟื้นฟูร้อยแต้มมันจะพอซะอีก คิดว่าเราพูดแล้วนะ ฮีลเลอร์เป็นอาชีพที่หายากมาก นี่ยังมีสมองอยู่ในหัวนั่นบ้างหรือเปล่าเนี่ย เอาไอ เอาเจ้าโง่นั่นไปขังคุกเดี๋ยวนี้ ไอ้โง่ไร้ประโยชน์นี่ไม่มีค่าพอที่จะเรียกว่าผู้กล้าด้วยซ้ำ เดี๋ยวสิคะ นี่มันไม่ถูกนะคะท่านราชา คุณซากุไรต้องมีเหตุผลที่ทำแบบนี้แน่นอนค่ะ อย่ามาเสอะสั่งข้าต้องทำอะไร พอคิดว่ามีฮีลเลอร์ที่ไร้ประโยชน์อย่างแกแล้ว ไปตายซะ เหวอ เหมือนว่าทหารจะโจมตีซากุไรไม่โดน ทหารก็ได้พูดขึ้นว่า ไอ้เวรเอ๊ย ทหารอีกคนก็ได้พูดขึ้นว่า นี่นายทำอะไรเนี่ย คือฉันพยายามจะต่อยเจ้าคนไร้ค่าเนี่ย แต่มันหลบได้หมดเลย อย่ามาพูดเป็นเล่นน่า นี่เป็นเพราะเราลงแต้มความสามารถทั้งหมดไปกับการหลบหลีกหรือเปล่า มันไม่มีอะไรที่ไอ้ฮีลเลอร์ไร้ประโยชน์ทำได้หรอก อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย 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 มันเป็นแค่ฮีลเลอร์ไม่ใช่เหรอ หนอย น่ารังเกียจอะไรอย่างนี้ ไปกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า สมน้ำหน้า ตอนนี้ฉันกำลังคิดว่าใครที่ไร้ประโยชน์กันแน่ คุณทหารที่ต่อยฮีลเลอร์ยังไม่โดน แล้วต่อจากนี้ฉันจะทำอะไรต่อล่ะเนี่ย ฉันคิดว่าพวกเขาคิดว่าฉันไร้ประโยชน์ ทั้งที่ยังไม่ได้ดูให้แน่แล้ว หมายความว่ามันคงจะไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเขาเช็คแผ่นแสดงค่าสเตตัสของฉันสักนิด เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงพระราชาของอาณาจักรนี้ก็เป็นแบบนั้น คิดว่าเก็บเป็นความลับไว้คงดีกว่าสินะ แล้วฉันจะหนีออกที่จากที่นี่ยังไงล่ะเนี่ย แต่ฉันก็สงสัยว่าฉันทำอะไรได้อย่างอิสระอยู่หรือเปล่าถ้าฉันหนีออกไป ฉันถูกอัญเชิญมาที่ที่น่ารำคาญมากซะแล้วสิ คิดดูแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าพวกนั้นจะเป็นยังไงบ้าง คิดว่าสิ่งเดียวที่พูดได้คือพวกเขาน่าสงสาร คิดว่าตอนนี้ฉันควรจะคิดว่าจะทำอะไรต่อไป ลองสกิลที่เหลือสินะ แสดง status อืม คิดว่าฉันคงต้องเป็นแผลก่อนถึงจะใช้ heal ได้สินะ แต่ถึงแต่ฉันก็อยากจะลองทำร้ายตัวเองให้น้อยที่สุด ฉันหมายถึงเหตุผลหลักที่เลือกจะเป็นสาย healer หลบหลีกก็เพราะไม่อยากเจ็บตัวนั่นแหละ อันที่เหลือก็ที่เหลืออยู่ก็ Regenerate Regenerate งั้นเหรอ อันนี้ก็เป็นเวทดั้งเดิมในเกม อาร์ พี จี เก่าๆสินะ งั้นฉันก็ใช้ Regenerate กับตัวเองก็แล้วกัน รู้สึกอุ่นๆเหมือนเวลาใช้ heal เลย ฉันไม่รู้ว่านี่มีผลขนาดไหน ฉันควรลองว่าใช้ได้กี่ครั้ง Regenerate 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 อารู้สึกเหมือนทั้งร่างกายโดนหุ้มไปด้วยความอุ่นหมดเลย เดาว่าความรู้สึกนี้น่าจะเหมือนกับตอนที่นอนอยู่ในหลุมทรายสินหลุมทรายนะ Regenerate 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 อืม ฉันยังไม่รู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกว่ามานาจะหมดเลย มันต้องมีการกำจำกัดครั้งในการใช้สกิลรักษาของฉันบ้างแหละ แต่ว่า เดาเอ้ยเดาว่าป้อมมานาบ่อมานาของฉันคงใหญ่มากแหละ เหมือนว่าในโลกนี้มี ห้าสิบ point ใน status ก็นับว่าแข็งแกร่งแล้ว งั้นมันก็คงไม่แปลกถ้าที่ฉันมี หนึ่งร้อย point ใช้ในเวทฟื้นฟู จะเป็นเวทจะเป็น healer ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหรืออะไรทำนองนั้น เฮ้อ ดีใจจังที่ราชาไม่รู้เรื่องนี้ เดาว่าฉันคงไม่มีปัญหาอะไรในการใช้สกิลรักษาน่ะ แต่ฉันก็อยากได้สกิลประเภทอื่นด้วยอะนะ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะได้เวทอื่นๆอยู่ ก็เราเพิ่งเลเวลหนึ่งนี่ ปิดแถบ status หาง ความอุ่นนี่ทำให้ฉันง่วงจริงๆ คิดว่าฉันควรจะรออีกสักหน่อยก่อนแล้วค่อยหนีไปดีกว่า ง่วงจังเลย ขอขอบคุณเพจผู้แปล เพจ Coffee Over s e t e อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ